อ้าวขออนุญาตนะคะ
นะคะ
ปิดเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเมื่อเราทำโครงการนี้ขึ้นมารัฐบาลทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เริ่มมีความคาดหวังละไก่เป็นประชาชนคนหนึ่งไก่ก็รู้สึกมีหวังว่าเฮ้ยเราสามารถโทรศัพท์มาคุยแล้วบอกความรู้สึกได้
อืม ใช่ค่ะ
บอกความคาดหวังได้อยากให้แก้ปัญหาได้ สุดท้ายแล้วนายกหวังผลเห็นเป็นภาพรูปธรรม แก้ปัญหาให้พวกเราได้มากน้อยสักกี่เปอร์เซ็นต์คะคิดว่าออกมา
ผมผมเนี่ยความจริงหวังไม่ใช่เฉพาะในแง่ของปัญหาต่างๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพูดพูดตามตรงเนี่ยการเปิดให้แสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ทำกันมา ตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราคิดว่าบ้านเมืองผ่านวิกฤตมาอย่างนี้
ค่ะ
นะครับหลายคนเนี่ยมีความวิตกกังวลตื่นตัวมากขึ้น
ค่ะ
กับสภาพต่างๆอยู่ในอารมณ์ที่อยากจะแสดงออกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะแก้ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีนโยบายอยู่
อืม
ค่ะ
หลายเรื่องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับเราปรับเราแก้นโยบายปรับหรือแก้กฎระเบียบกฎหมายก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
แก้ไขได้
ค่ะ
ค่ะ
บางเรื่องก็ต้องยอมรับว่าบางทีอาจจะแก้ไม่ได้หรือแก้ยากนะครับเพราะว่าหลายปัญหาเนี่ยทุกสังคมหรือทั่วโลกก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมหวัง มากไปกว่าในเรื่องการแก้ไขปัญหา แต่ละเรื่องเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือทำอย่างไรเรา สามารถที่จะฟื้นฟูความความเป็นจิตสาธารณะของคน
อา ค่ะ
นะครับว่าต่อไปนี้ คือไม่ใช่เฉพาะเรื่อง ความประเด็นปัญหาของตัวเองแต่ปัญหาของสังคมที่เราอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีคนที่แสดงความคิดเห็นมาเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผมก็ดีใจ
อืม
ค่ะ
ว่ามีคนเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะเห็นบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงในสังคม
ค่ะ
กับสองเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดเนี่ยคือผมพูดไปแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะคนที่โทรเข้ามา
อา
ค่ะ
นะครับแต่อาสาสมัครที่มารับสาย
ค่ะ
ค่ะ
อาสาสมัครซึ่งกำลังมาทำงานที่สำนักงาน
อืม
ค่ะ
ที่เราตั้งขึ้นที่หอศิลป์กรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ
และจะมีอาสาสมัครหรือคนอีกจำนวนมากมามีส่วนร่วมกับคณะกรรมการของคุณหมอประเวศของท่านนายกอานันท์ของอีกหลายโครงการที่ที่
ค่ะ
ค่ะ
ปรึกษาอภิรักษ์รัฐมนตรีสาธิตทำเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ในตัวของมันเองเนี่ยผมว่ามันมีคุณค่า
ค่ะ
อา
อืม
นะครับเพราะว่าผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราก็เลยมองว่าการเมืองก็เป็นเรื่องของการเมือง
ค่ะ
แล้วก็การเมืองยิ่งมีความขัดแย้งกันมากๆก็บอกอย่าไปยุ่งดีกว่า
ค่ะ
จนกระทั่งเราลืมเรื่องการเมืองเรื่องการแก้ปัญหา
ค่ะค่ะ
อืม
อันนี้ที่ผมอยากจะให้คนทุกคนมีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นโอกาส
ค่ะ
นะครับและวันนี้ทุกคนมีส่วนร่วมได้ทุกคนมีความหมาย
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นทุก
ซึ่งไก่ก็ได้โอกาสนั้นไปแล้วนะเมื่อสักครู่แอบคุยกับนอกรอบกับท่านนายกบอกว่าไก่เกรงไก่เกรงเรื่องปัญหาเรื่องภัยแล้งมากว่าตอน
ทุกคน เออ ค่ะ
อืม
นี้หน้าฝนแล้วเรากักเก็บน้ำกักเก็บน้ำได้ไหมท่านนายกแอบบอกค่ะบอกว่าเราทำเป็นโครงการแก้มลิงเล็กๆได้แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของไทยเข้มแข็งซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงไปที่นโยบายแล้วเขาก็กำลังไปดูพื้นที่ให้อย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เสนอความเห็นมาได้ไก่ขออนุญาตย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะคะศูนย์
นะ ค่ะ
สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า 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 เก้าค่ะ
อ้าว
ท่านจะ
สาม
ก่อน
ลองไป
ร้อยคู่
ก่อน
นั่งรับโทรศัพท์เองบ้างไหมคะ
สาย
ต้องนะ ต้องรับ
ได้ครับ
นายกบอกว่านายกจะรับแน่นอนนะ
ครับ
วันนี้ใช่ไหมคะ
คะเดี๋ยวจะอยู่ข้างน้องหนิงเลยเดี๋ยวต้องถามก่อน
ค่ะ <laughs>
เพราะวันเมื่อสักครู่เมื่อเมื่อวานนี้ได้ส่งไว้ใน Twitter บอกว่าจะมาสัมภาษณ์ท่านนายกแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากว่าเขาจะส่งข้อข้อคำถามมาแล้ว ก็ยังฝากกำลังใจมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็มาถามว่า
ค่ะ
ยังหล่อเหมือนเดิมไหมก็ตอบได้นะคะหล่อเหมือนเดิมนะคะหน้ากลับมาใสเหมือนเดิมแล้วก็คนก็เลยถามว่าท่านใช้ครีมอะไรอีกเปล่าคะ
<laughs> ครับ
ไม่มีนะคะ
อะไรนะครับ
ไม่ค่ะช่วงนี้ช่วงนี้หล่อเพราะดูบอลป่ะฮะ
มีคนส่งครีมมาให้เหมือนเสไก่อูไหมคะ
มีมีส่งมาบ้างครับมีส่งมาบ้างครับ
มีส่งมาบ้างนะคะก็ใช้กันตามอัธยาศัยกันไป
ไม่ดิฉันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหน้าใสขึ้นเพราะครีมช่วงนี้ได้ดูบอล
ถามกันไป
ดูบอลเนี่ยจะทำให้หน้าไม่ค่อยใสครับ
ก็ติดตามกันบ้างนะคะเอาเดี๋ยว
<laughs> ได้นอนน้อยค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าท่านนายกรัฐมนตรีจะไปนั่งรับโทรศัพท์ด้วยตัวของท่านเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันอยู่กับน้องๆดาราหลายคนที่มานั่งรับโทรศัพท์เดี๋ยวไปถามเขาเลยว่ารับโทรศัพท์แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เรื่องของผู้หญิงรับรองว่าคุณอยากรู้